มีเงินโอนให้ข่อยจัก500บ่นี่ โอนให้ข่อยแหน่ ข่อยสิเอาเงินสดให้นี่
โอ้ย ก็มีละเนาะ
โอนมา โอนมา โอนบัญชีข่อยเด้อ
บัญชีเจ้าติ ใส่เงินน่ะมาก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
500
หมู่ข่อยขึ้นบ้านใหม่หั่นนะ ข่อยว่าสิบ่ไป ข่อยว่าสิโอนเงินให้เขาเอา นั่นละ นั่นละ ซื้อนั่นละ ถืกแล้ว
โอนไปแล้ว
500 มันสิคือบ่ล่ะ เฮ้ย ข่อยว่า 500 มันบ่คือปานใดเด้เนาะ เพราะว่ามันเป็นหมู่สนิทแหม เอาเงินคืนมาก่อนนะ เอาเงินคืนมาก่อน มันเป็นหมู่สนิท มันบ่นั่นดอก โอนมาให้ข่อย 1,000 ดีกว่ามะ 1,000 แล้วจั่งค่อยสิคือมันนั่น
โอนไป 1,000
เออ โอนมา 1,000 บัด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอ้า
โอนไปแล้ว
มันเป็นหมู่สนิทหั่นนะ ถืกเนาะ
ถืก โอนไป 1,500 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอ้า ข่อยโอนไป 1,500 แต่ว่ามันให้มา 1,000 ตั๋วข่อยอีกแล้ว แต่แม่นกูบ่ทันมันอีกแล้ว แต่แม่นมันฉลาดคักกว่านะ